Machine มันมีอยู่จริงเหรอเฮีย
ก็ไม่อยู่ในโดเรมอนไง
แต่มันไม่มีอยู่จริงไง
อ๋ออ๋อเอออ๋อ
ผมก็เลยไม่ใบ้มันไม่มีอยู่จริง
มีอยู่ในโลกของกูอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siwapat Channel บ๊ายบาย วันนี้นะฮะเรามารวมพลเล่นบอร์ดเกมกัน เกมที่เราจะเล่นชื่อว่า Muse นะครับเทพธิดาบันดาลใจนั่นเอง ซึ่งสมาชิกของเราวันนี้ได้แก่ พี่นา พี่เจเจสายฝอ พี่จ๊อบพี่จ๊อบสมาชิกใหม่นะฮะพี่นอตตี้อ้าวไม่ พี่ใหม่
สวัสดีครับ
และน้องป๊อป อ่ะกติกาของเกมนี้เป็นอย่างไรเราไปดูกัน
กติกาของเกม เราจะแบ่งผู้เล่นทั้งหมดออกเป็น สอง ทีม ทีมที่ สอง จะเลือกผู้เล่นในทีม หนึ่ง คน เป็นเทพธิดามิวส์ ทีมที่ หนึ่ง จะเป็นผู้เริ่มเล่นก่อน โดยการหยิบภาพผลงานชิ้นเอก หก ใบ และการ์ดแรงบันดาลใจ สอง ใบ ให้ทีมนั้นเลือกภาพผลงานชิ้นเอกออกมา หนึ่ง ใบ และการ์ดแรงบันดาลใจทั้งหมด สอง ใบ ส่งให้คนที่เป็นเทพธิดามิวส์ของทีมที่ สอง โดยไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นเห็น ผู้เล่นที่เป็นเทพธิดามิวส์ของทีมที่ สอง ดูการ์ดแรงบันดาลใจ แล้วบอกคำใบ้ที่สามารถนำไปสู่ภาพผลงานชิ้นเอกที่ทีมที่ หนึ่ง เลือกให้ โดยคำใบ้นั้นจะต้องตรงตามคำสั่งที่อยู่บนการ์ดแรงบันดาลใจที่ได้รับมา ให้เทพธิดามิวส์คืนภาพผลงานชิ้นเอกให้กับทีมที่ หนึ่ง มาสับรวมกันกับภาพผลงานชิ้นเอกที่เหลืออีก ห้า ใบ แล้วนำมาเปิดวางไว้ให้ผู้เล่นทุกคนเห็น ทีมที่ สอง ต้องช่วยกันทายว่าการ์ดใบไหนคือการ์ดที่เทพธิดามิวส์ได้รับมา โดยเทพธิดามิวส์จะไม่สามารถพูดหรือช่วยเหลือทีมได้ เมื่อทุกคนในทีมที่ สอง ยกเว้นเทพธิดามิวส์เลือกการ์ดได้แล้ว เทพธิดามิวส์จะต้องเฉลยว่าคำตอบถูกหรือไม่ ถ้าทีมทายถูก ทีมจะได้รับภาพผลงานชิ้นเอกใบนั้น แต่หากถ้าทีมทายผิด ภาพผลงานชิ้นเอกใบนั้นจะตกเป็นของทีมที่ หนึ่ง เมื่อเล่นจบเกม ให้คุณทิ้งการ์ดทั้งหมดที่ใช้ไปแล้วในรอบนี้ เราจะเล่นสลับไปสลับมาเรื่อยๆ ทีมแรกที่สามารถเก็บภาพผลงานชิ้นเอกได้ครบ สาม ใบก่อน จะเป็นผู้ชนะ เย้
ตอนนี้เรารู้กติกาแล้วนะฮะเราจะมาเริ่มเกมกันก่อน เราจะให้ใครเริ่มก่อน
ให้ให้น้องเริ่มก่อนดีกว่า
ให้น้องเริ่มก่อนนะ เราเป็นอาวุโส
แล้วก็
senior เอาไปห้าใบครับเชิญครับ ตัว
ของเราใครเป็นมิวครับ
อ่ะรอบแรกรอบแรกสิวพับเป็นมิวแล้วกัน
ได้เลย
รอบแรก
เป็นนมใช่ไหมเป็นนม
หืม
เอ้ย
คนละมิว
โอ้โหดีมากบ้านจับมือกูตัวชาแล้วเมื่อกี้
มิวส์เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะเป็นคนใบ้ให้นะ โดยการเอาไพ่ของเขามา เขาจะเลือกสีเหลืองมาสองใบนะครับ ซึ่งเราก็จะ ใบ้ภาพยังไงก็ได้ให้อยู่ในขอบเขตของสีเหลืองนี้
โอ้ นี่นะครับใบที่ผมได้
ฟ้า
กินเหมือนกันนะ
ใช่
ใส่เป็นชุดใส่เป็นชุด
ใส่เป็นชุดไปเลยห้าใบ
นี่ครับผมไปไงวะนะ
อ่าแล้วก็เริ่มมาหนึ่งใบให้กล้องดูเออต้องจับเวลาไหมฮะรู้สึกว่าเกมมัน
โอ้จริง
ได้ครับผมจับมาเลยครับ
หาแล้วเพื่อน
โอ้
ได้เอาดิ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่
แล้วเนี่ย
อ่ะ
ครับเออทั้งคู่
ไม่
มาทั้งคู่เพราะนั้นเราก็จะได้ไพ่มาหนึ่งใบ ซึ่งทีมเราจะไม่รู้ว่าเราได้ไพ่อะไร แต่เราจะได้สีเหลืองในการใบ เราต้องไปใบตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้
ถ้าไม่มีท่าทางอะไรพูดเฉยๆตรงนั้นก็ได้
นี่ก็คือเรามีสีเหลืองสองใบนะครับ เราต้องเลือกว่าเราจะใบโดยการใช้วิธีไหนก็ได้ แต่ภาพที่เราได้คืออย่างนี้ แล้วคนในทีมเราก็ต้องทายให้ได้ด้วย อุ้ย
ยอดเลยเฮีย
ยังยังยัง
เราจะใบ้เลยนะฮะคำใบ้คือน้ำตกจำลอง
โอเค โอเค จำลอง ดูสิ
น้ำตกเลยนะ
ไหนหนู
เอ้ย
อืม
แน่พี่จับได้นะจ๊อบเมื่อกี้ จ๊อบปล่อยมาแล้ว พี่เลือกเลยได้ไปเนี่ย
ไหนครับ
ไม่ใช่
นี่น้ำตกนี่น้ำตกใส่ถังหรือเปล่า
ไม่ใบนี้ใบนี้ใบนี้ ใบนี้
ถูกแล้ว
ใบนี้ใบนี้
พอพอให้เขาเลือกเอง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 แล้วพอให้เขาเลือกเองให้เขาเลือกเองบ้าง
มึงเล่นอะไรเยอะเนี่ยเฮ้ยหมดเวลาเหลือสิบแล้วสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง เป็นคำตอบที่
ผิด อันนี้
เยี่ยมครับผม
เยี่ยมครับผมเยี่ยมครับผมเยี่ยมครับผม
ก็น้ำตกจำลอง
อันนี้มันดูเป็นน้ำตกจำลองมากกว่าอีกอ่ะ
อยู่ที่เราเล่นดีครับ
ไม่เป็นไรหนึ่งแต้มให้เขาไป
ขิง
ให้เขาไปให้เขาไป เกมที่สองเราเลือก ใบบนเลยใช่ไหมสลับกัน
หรือว่าจะ
สลับกันได้ครับพี่
อย่าไปอย่าไปขิงเขาเยอะเดี๋ยวแพ้เสียหมดเลยนะ
ถ้าแพ้ก็คือแพ้ดิครับ
เอาแพ้แล้วโดนอะไรบ้างเนี่ยรอบนี้
แพ้แล้วก็ต้องไปเต้นติ๊กต็อก
เฮ้ย ติ๊กต็อกแล้วเหรอ ชื่อเสียง อันเดียว ไม่เลยโอเคป่ะแบบชัดเจน
เช็ค
ผมนี่ตื่นเต้นยังเลยครับ
อะไรขนาดนี้
แรงแรงแค้นมันเยอะ
มีเวลามีเวลา
อ่ะ
ใครเป็นนิ้วใคร
ผมครับผม
เป็นนิ้ว
ผมแค่
ข้าวปากเจ้าเลย
อันนี้อันนี้ผมต้องให้กล้องไหมครับ
นั่งก็ได้
ใช่ต้องให้กล้องดูก่อน
โอเคเอานี้เนาะ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยว
รอรอตอนมัน
เปิดไพ่
ผมว่าผมรู้แล้ว
ฝากลูกเมียข้าด้วย
โอ้โหไม่โหดจังวะ
ยากจังวะ ยากมากเลยอ่ะ
วัดใจเลยเนี่ย
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เอามาความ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 ไพ่ความไพ่พี่น็อตอยู่ตรงนี้
โอเค ท่าทางไหมหรือ
โอเคครับ ก็จะใบว่า เครื่องบินครับ
อ่ามาดูกันนะฮะหกใบมีอะไรบ้าง มีใบหลอนของอีไบมาแล้ว
จอกูเห็นเดียวอะจอ
อืมเห็นเดียวกัน
เรื่องบินเรื่องบิน
ใช่ไหม
เฮ้ยถ้าครั้งนี้พี่ใบบิดนี่ขอโทษมากเลย พูดเลยนะมันแม่งยากมากแม่งยากใจมากคือขอโทษจริงนะใบผิดนี่คือแม่ง
คืออะไรจ๊อบ
ซ้ายสุด
อันนี้เหรอ
แต่มันดูง่ายเกินอ่ะ
กูว่าเขาไม่อันเนี้ยกูว่าเขาไม่ได้บอกว่าเครื่องบิน
ใช่
แต่กูว่าอันเนี้ยเป็นไปได้
ใช่เหรอ
เรื่องนี้อยากจะมี ยู เอฟ โอ
ไอไอไอ้นั่น
นี่ไม่เครื่องบินหรอภาพนี้
ง่ายไป
เครื่องบินเลยเหรอ
ง่ายไปอ่ะ
เออเรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้เครื่องบินโถไม่เคยเชื่อเลย
ไม่เรื่องไหน
กูไม่ใช่ว่ะเดี๋ยว
ไม่เรื่องอะไรไม่เรื่องอะไร
เปลี่ยนไหม
ไม่เรื่องอะไร
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ห้าสี่สามสอง
เปลี่ยนได้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้
เอาให้ห้าวิห้าสี่อ่าโอเคเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
อันนี้ว่ายาก
อันนี้คือตอนแรกที่คิดที่บอกเครื่องบินอ่ะคิดว่ามันน่าจะมีมืดมีสว่างไง
ทำไมความคิดพี่ลึกจังวะ
ไม่ ไอ้ฟังก่อน
ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณนะครับ
ปรบมือ
Time Machine มันมีอยู่จริงเหรอเฮีย
ก็ไม่อยู่ในโดเรมอนไง
แต่มันไม่มีอยู่จริงไงก็เลยไม่ไปครับพี่อยู่
นี่อยู่ในโลกของกูอะ
อันนี้นะครับทีมเราเองนะครับ
ไป
มีอาหารไหม
พี่เจห้ามใบอันนี้นะ
นะนะเออห้ามหลุดคำตรงๆมานะ
นี่นะครับ
แทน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 
นี่นะครับนี่นะครับ
อะไร
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นสิเออเห็นนะโอเค
สองให้นิ้วสองให้นิ้ว
ทำไมคุณคุณเนี่ยวะ
กูเกือบจะขอเจเจดู อย่าใบ้แล้วหลุดคำออกมานะเจนะ
แต่ละ
นี่ดูไพ่หรืออ่านพระไตรปิฎกนะไม่ใช่เลยไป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 ใบ้
ยืนเลยครับผมยืนได้ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปยืนสติสัมปชัญญะนะ สติคือการระลึกได้สัมปชัญญะคือการรู้ตัว
จะให้ใบก่อนให้ใบก่อน
เขียวอ่อน
อย่าเพิ่งเปิด
ยังไม่เปิดความความเปิดทำไม
เขียวอ่อน
ให้ตรงกล้อง
เขียวอ่อน
เอานะปั๊บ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 
เขียวอ่อนเขียวอ่อน
ปั๊บ
กางเกงในเขียวอ่อน
ปั๊บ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 
โอ้ย
อันนี้หรือเปล่าเขียวอ่อนหรืออัน
อันนี้เขียวอ่อนอันนี้เขียวอ่อน
แต่อันนี้นี่น้อย เกียร์
ขาดอีกอันนึงเอาให้ครบ
เออไอ้นี่ก็เขียวอ่อนนี่ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เขียวอ่อน อันนี้หรือเปล่าเขียวอ่อน
จริงๆนะ
เขียวอ่อน
เขียวอ่ะ มันน่า
เขียวอ่อน
เขียวแค่เขียวอ่อนไปเลยอ่ะ
เอ้ยอันนี้หรือเปล่า
มันน่าจะไม่มี
อันนี้หรือเปล่า
หลังหลังเกม
เออที่แรก
เออ
อันนี้
เชื่อความรู้สึกแรกเชื่อความรู้สึกแรกมีจุกแช็คมัน
บ้า
อันนี้อันนี้
เราเชื่อเนี้ยเนาะ เราเชื่อเนี้ยเนาะ
พอพอให้พอแล้วไหมให้เขาจับเวลาพอแล้วให้เขาจับเวลาพอแล้วพอแล้วให้เขาไอ้นี่ไป ให้เขาคิดเองบ้างให้เขาคิดเองบ้างเอง
เอออันนี้ก็น่าจะได้เขียวอ่อน
อันนี้
ได้ทุกใบ
กูว่าพอแล้วให้เขาคิดเองบ้าง
เออเราอันนี้แล้วกันเนอะ เออ
อันนี้
เราอันนี้ ไปกันต่อที่
เก้าแปดเจ็ดหก
ให้เลือกครับให้เลือกก่อนครับมั่นใจไหมครับมั่นใจไหม
ศูนย์
อย่าบัฟเยอะไอ้กูบอกแล้วหยุดอย่าบัฟเยอะไอ้นี่อย่าบัฟเยอะจัดตามจริงเนี่ยควรหยุดแล้วควรไม่ควรบัฟแล้วไอ้เนี่ยบัฟพวกพอแล้วแม่งเอาอีก
กูไม่กล้าหยุดเลยเมื่อกี้กูหยุดแล้วเขารู้
อ๋อนี่ก็ได้ง่าย
จ๊อบมึงไม่ไหมจ๊อบ
จ๊อบก็จ๊อบไปดีกว่าจ๊อบไปดีกว่าจ๊อบ
พี่เอง
จ๊อบ
ปาดาปาปา
สูงขึ้นไหม
นะครับ
เอออ่ะให้ให้ให้ดูเลยจ๊อบจะได้ไม่ต้องเดิน
อันนี้ที่เราเลือกให้นะ
ที่เราเลือกนะจ๊ะ
อ๋อโอ้
มีไหมอยากจะแคร์
งั้นงั้นไหมก็งั้นงั้นไหมก็มานั่งตรงนี้จะได้ไม่เห็น เกม
ก็ยืนสิ
ที่ไม่เงียบงี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ
ไม่
ไม่เร็วสิไหม
อีกการ์ดเดียวจะชนะแล้วใช่ไหมครับ
เออ เออทำไมมันเร็วจังเลยนะวันเนี้ย
ไม่เชื่อตัวไหมเว้ยแพ้ไม่เป็นไรหรอกโหขำ
ฟังนะ
ดูซีเรียสมากเลยอ่ะ
อือหือ ปราสาท
ไม่ยืนตรงอยู่อ่ะข้อมือมันเดือดเกิดเป็นท่า
ให้กูได้คิดแป๊บนึงข้าวผัดพริกแกงข้าวแกงมัส
เขาได้อย่างเดียวอ่ะเขาผัดพริกแกงจบโอเค
มันยากกับกูมากเลยรู้ป่ะ
อะไรนะข้าวผัดพริกแกง
นี่ก็มีเออสีแดงเราอะ
นี่อันนี้ไง
มีสองอัน
อันนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะเนี่ยสองอันนั่นแหละข้าวผัดพริกแกง
ไม้ดีมากไม้ปิดหน้าอย่างนี้พี่ชอบมากเลย
ข้าวผัดพริกแกงอ่ะกูพูดมัสมั่นให้ด้วยเมื่อกี้มึง
มีสองอันนี้ถ้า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 เข้าแบบสีนะ
เอาไปเลย
กูให้มัสมั่นแล้วนะ
อ่ะ
มีเส้นๆด้วยเนี่ย
แกง
เดี๋ยวก่อนผัดพริกแกงทำจากอะไร ปลา
เอาพี่แกงก็พี่แกง
ว่าไม่ได้บอกว่ามีสัตว์อะไรเลยนะข้าวผัดพริกแกงเฉยๆ
อ่ะมีมัสมั่น
แล้วก็ข้าวแกงมัสมั่นมันไม่เกี่ยวอะไรกับสัตว์เลยแต่ว่านี้ก็ไม่ใช่
งั้นก็ไม่ใช่
เอ้ามัสมั่นปลาเนี่ยไม่เคยได้กิน มัสมั่นปลาเบิกหรือเปล่ามัสมั่นจระเข้
สุ่มเลยสุ่ม
มัสมั่นจิงโจ้
ไม่สุ่มเลย
กูพูดเลยนะกูสงสารตัวเองมากที่ต้องบาป จับจับอีกไป
เอาเลยอันนี้ครับผม
ต่อเวลาไหมสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ผิด อันไหนไหม
อ่ะ
เอาลูก
ให้ได้ก่อนข้าวผัดพริกแกงแล้วมัสมั่นด้วยอ่ะกูให้กูให้เลยอ่ะ
อันนี้
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะข้าวผัดพริกแกงแล้วมัสมั่น
เพราะว่ามันต้องฉีกแน่เลย
ข้าวผัดพริกแกงมัสมั่น
มันต้องฉีก
อันนี้เหรอ
ข้าวผัดพริกแกงอะไรเรื่องอะไรข้าวผัดพริกแกงแล้วมัสมั่นอ่ะข้าวผัดพริกแกงแล้วมัสมั่น
มากเลย
อันนี้เหรอวะ
แล้วดูคำใบ้ดิ
มาดูคำใบ้ของมิกกี้ดิ
อันนี้อยู่นี่
คำใบ้คือเหี้ย
อ่านี่มีอยู่จริง อีกอันหนึ่งคือใช้สองมือทำเป็นรูปทรง
มึงจะให้กูทำยังไงวะ
อันเนี้ย
อันนี้
อันเนี้ยอันเนี้ยได้กะเพราไข่ดาวไอ้ไข่ดาวก็ได้เนี่ย
มึงรู้ภาพแล้วไงจ๊อบ
ถ้ามึง
สมมติว่าแบบมึงเห็นอย่างเงี้ยแล้วมีคนบอกมึงกะเพราไข่ดาวมึงแน่ใจไหมมึงจะเลือกอีนี่
ไม่ ไม่ไม่นึงข้าวผัดพริกแกง
อันเนี้ยหนักกว่า
ข้าวผัดพริกแกงกูไม่เป็นสีชมพูนะที่กูสงสัยมาก
มันยากนะครับที่เราจะเข้าใจโลกภายในของใครบางคนได้
กูอยากจะบอกกูพยายามแล้ว
โอเค เกมจบขอบคุณครับ เกมนี้สนุกมากเลยนะ Muse นะฮะไปหาซื้อได้นะครับ ตามร้านบอร์ดเกมอันนี้ผมซื้อมาจากบอร์ดเกมสยามซื้อเองแล้วก็มาเล่นเองสนุกมากเลยนะครับผมเอาไว้ฝึกจินตนาการได้แล้วก็แต่ก็เลือกคนเล่นที่ดีเพราะคนเล่นบางคนเขาก็มีสงครามในตัวเองพอสมควรมันทำให้รู้จักเพื่อนๆน่ารักมากขึ้นสัมภาษณ์ความรู้สึกรู้สึกอย่างไรบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
เป็นกูก็ยากนะลูกนะนะกูจะพูดยังไงนะเป็นไงบ้างครับเกมนี้
พริกแกงจะตาตึงใจ
พี่นัทนะครับพี่นัทครับ
เขียวอ่อน
อย่างเดียวเลย
วันนี้ลาไปก่อนเลยมาดูกันว่าอนาคตเราจะมีเล่นบอร์ดเกมอะไรบ้างกับศิวาภัทร Channel Grow Together เติบโตไปด้วยกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Are you ready? Three, two, one, go. เธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าคุณจะดังเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าจะเป็นลูกเสือไปให้เธอล่า แม่เนตรนารีหมู่ห้า